ครับ จำกันได้ดีอยู่แล้วครับสตาร์บอยเพชรเกียรติเพชรพบกับมุมน้ำเงินเนียงชันจากประเทศกัมพูชาครับ
ดูดีๆดูดีๆดูดีๆครับ ดูดีๆครับสตาร์บอยสไตล์เขาอย่างนี้นะครับ ทีมอิหร่านมาเชียร์เยอะเลยครับหลังมุมแดง คิดบวกอย่างเดียวชีวิตสตาร์บอยแกคิดบวกอย่างเดียว
เอาแล้วครับแม่
ประเภทตายเป็นตายครับตายเป็นตายอ้าวตายเป็นตายหวดเข้าก้านคอ
พยายามจะทำศอกกลับครับเอาบวกหมัดบวกหมัดอีกแล้ว
แม่ถ้าบรรยายตามอาวุธนี่ลมจับก่อนแล้วครับผู้บรรยายดูครับดูการสาดกันครับ สาดกันไปสาดกันไปเอา ว่ากันครับยาวๆ ของไทยหรือของ
โอ้โห
กัมพูชา
แม่แข้งขาก็ดูป้อแป้ป้อแป้นะครับเนียงชันนักมวยจากกัมพูชาครับ
ดูครับประเภทมาได้ทุกทิศทุกทาง
โอ้ย โอ้โหวางแข้งขวาชายโครงครับลูกนี้
โอ้โห
เอาละครับบวกกันคนละที
ยาวนานสำหรับนักมวยแต่ว่าแฟนๆหน้าจอช่องแปดมีความสุขแตกแล้วนะครับสตาร์บอย ทั้งเลือดกำเดาทั้งหางคิ้ว ยังไม่ถึงคู่เอกครับเมาแป๊ดแล้วครับต้องคิดมากครับ ยี่ห้อของสตาร์บอยครับ ไม่แปลกครับที่เป็นมวยบูทะลุดุดันบ้าบิ่นครับดูครับนี่ครับต่อยยังทรงนี้เลยครับ บวกเป็นบวกแลกเป็นแลกตายเป็นตายครับนี่ครับ นับน็อกหามลงนี่มีค่าเท่ากันนะครับ ดูครับจังหวะศอกพุ่งเข้าไปครับของนักมวยจากกัมพูชา ได้ผลเลยครับสตาร์บอยหางคิ้วเจ็ดสี่เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ครับ รถโตโยต้ากระบะไฮลักซ์รีโวคันงาม
ยังเดินครับพยายามจะคว้าคอครับสาบอยอ้าวแม่แม่เกือบจะตกแล้วเกือบจะตกอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ
ครับตอนนี้เนียงชันนี่ดูเหมือนว่าจะขยันออกอาวุธจริงๆครับแม่แต่ว่าลูกหนักๆนี่ครับ
ก็ให้เหมือนกันครับ
เหมือนกันครับ อ้าวโดนหมัดของซาบอย
สตาร์บอยอีกคนนึงครับ ข้างบนเวทีนี่แกหน้าแกนิ่งเหลือเกินครับ คงจะคิดในใจครับ
อ่ะเดินเข้าไปต่อครับต่อยหมัดขวา
โอ้โห
โอ้โหแล้วครับแม่ได้เรื่องหรือเปล่าครับ
คิดบวกอย่างเดียวแล้วครับไม่คิดอย่างอื่นครับชีวิตคิดบวกอย่างเดียวคิดบวกอย่างเดียวครับโดนบี้เข้าไปเยอะๆอย่างที่ผมเรียนไว้เจอสตาร์บอยนี่มาแตกทั้งคู่เละทั้งคู่ครับเละทั้งคู่โอ้โห ขออนุญาตเอา กระดาษปิดหน้าก่อนครับ มาแล้วครับเลือดหน้าผู้บรรยายถึงโต๊ะผู้บรรยายแล้วครับเปลอะไปหมดแล้วครับตอนนี้
แตกทั้งคู่นะครับบริเวณตาครับโอ้โหดูครับแม่
โอ้ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
ปลดยกครับปลดยก
หัวใจสุดยอดครับดูครับ โอ้โหจังหวะฟันกันแม่ อย่างกับสงครามสมัยในประวัติศาสตร์เลยครับ ดาบคนละเล่ม ขวานคนละด้ามครับ ไม่รู้ใครแตกก่อนแล้วครับจำไม่ได้แล้วครับเหตุการณ์ย้อนดูกันเองครับทางช่องแปดโอ้โห นี่ครับฟันเป้งเดียวครับ เลือดกระเด็นมาหน้าผู้บรรยายครับเป็นก้อนเลยนะครับลงไปนราธิวาสเลยครับ ใส่กันไฟแลบครับ
แม่ใช้โอ้โหวางขวายาวๆครับลูกนี้ ขวามาคีบตีครับ
ทีมงานสอนาคินกัมพูชานั้นแตกใต้ตานะครับต่างคนต้องต่างจดจำชื่อกันไว้เลยครับ นั่นแหละครับโดนอีกแล้วครับสตาร์บอยเอาแล้วครับ
เอาบินอีกแล้วบินอีกแล้ว
อ่าตกตกเวทีครับ ยังไงต้องตกเวทีครับ
<laughs>
ยี่ห้อของสตาร์บอยครับรักษากล้องเท่าชีวิตครับอย่าให้กล้องตก
เอาละครับคนละเข่าคนละที
เอาครับ
โอ้โหอาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้
อ่าไปล้มไกลๆไปล้มไกลๆ
อ้าวทีบครับต่อยมา อ้าวแล้วครับฮึดอีกเฮือกหนึ่งครับทั้งคู่
เลือดนองเลือดนองครับเลือด
อ้า วให้ผู้ชมไปทั้งสนามครับชมภาพช้ากันเลยครับ นี่นะครับโอ้โหแข้งขวาของซาบอย
โอ้โห
ได้กันหนักๆครับ
แกต่อยคุ้มค่าเกินค่าตัวจริงๆครับ แหมแต่ไม่ต้องห่วงครับนี่ครับช็อตนี้นะครับธนาชัยจำนงไม่เกี่ยวอะไรข้างล่างครับต้องมาเป็นตัวช่วยเลยครับ save นักมวยให้ปลอดภัยนะครับ โอ้โหเลือดเยอะจริงๆครับ แม่
Rounds of action. And the winner is the red corner, Thailand.
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์